สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันในมื้อแดดออกนะจ้าเนาะ มื้อนี้สวีเดนมีแดด มื้อใดมีแดดก็สิกระดีกระดาหน่อยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ข้อยไปซื้ออันนี้มาจ้ะ ราคา 55 โครน ขอบอกว่ารสชาติห่วยแตกมากจ้ะ รสชาติใส่บ่ได้เลย ใส่ไปใส่ก็บ่ได้จ้ะ ในฐานะแม่ค้าเคยขายน้ำมาก่อน <laughs> แต่ก่อนข้อยอยู่เมืองไทยนี่ข้อยขาย เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อจ้ะ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ขายน้ำชากาแฟ ชาไข่มุก ชานี่แหละ พวกน้ำเขียว น้ำแดง น้ำปั่นทั้งหลายแหล่นี่แหละจ้ะ พอมาเห็นอยู่สวีเดนเนาะ ก็เลยอยากจะลอง มันเป็นร้านของคนแขกอะจ้ะ ของเขาก็มีหลากหลายเมนู ก็เลยเลือกเมนูที่ตัวเองคิดว่าสนใจเนาะ มาลองชิมเบิ่ง ข้างในนี่เป็นท็อปปิ้งจ้ะ บ่แม่นไข่มุกเด้อจ้ะ เป็นท็อปปิ้ง เป็นคล้ายๆกับเยลลี่ ผสมกลิ่นรสชาตินิดหน่อยแค่นั้นเอง รสชาติ ถ้าผู้ใดหิวกระหายน้ำสามารถกินแทนน้ำได้จ้ะ แต่ว่าถามหารสชาติบ่มีเลย ฮ้อน คิดว่าจะเอามาแบบกินแบบสีแซ่บๆ ชื่นใจเนี่ยเนาะ ซ้ำ คันแม่นภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้น อันน้ำล้างจาน <laughs> บ่ได้โหดร้ายเกินไปเด้อจ้ะ อันนี้บอกความจริง เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวสิไปกินไอศกรีมแทนดอกจ้ะ ไปนำกันเนาะ ไปกินไอศกรีมนำกัน มื้อนี้อากาศดี มาย่างทะเลอะจ้ะ จ้า ทะเลคนก็หลายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าด้วยกฎที่ว่าเฮาก็บ่สามารถถ่ายรูปภาพคนอื่นเอาลงในช่องของเจ้าของได้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยถ่ายเอามันแต่หน้าเจ้าของนี่ล่ะ เอามันเพอเวอร์เต็มจอโลดเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อุตส่าห์เบิ่งไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิวธรรมชาติรอบๆทะเลเนาะจ้ะ คนมันหลายอาจจะถ่ายบ่ได้เต็มที่เนาะจ้ะ คนหลายเฮาก็ต้องเว้นไว้ โอ้ ทะเลแสนงาม ท้องฟ้าครามสดใส มองเห็นเรือใบแล่นในทะเล กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ คันเสียงของผู้ข้ามันสิม่วนกว่าต้นฉบับ งึดหลาย ข้างบนที่เห็นเป็นร้านอาหารนะคะ ป๊อปปูล่ามากๆเลย อยู่ในเมืองบัวใบจ้ะ คนเยอะเต็มเลยจ้ะ จะได้มาแล้วไอติม <laughs> ไปรอคิวเอาไอติมได้มาแล้ว เดี๋ยวหาหม่องนั่งกินไอติมก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันละลายเร็วเนาะ มันฮ้อน ยืนกินอยู่นี่แหละเนาะ หม่องบ่มีคน ไอติมยั่วยั่วจ้า เอาให้นกนำ มีนกตัวหนึ่งมาเฝ้าอยู่เนี่ย โอ้ เหนียวมือมาก เอ้า ไปซ้ำ มาแต่แม่ เอาให้ละ นั่น เห็นบ่ อีกาดำ อีกาดำเลยมาเอาจ้อย นกมันมาจอบกินไอติมนำข่อย นกมันมาถ่ากินแนวกินนำคน แต่ก่อนนี่นกพวกนี้บ่เป็นปัญหาเด้จ้า แต่ว่าช่วงนี้มันเข้ามาหลาย มันก็จะเริ่มเป็นปัญหาสำหรับการดำรงชีวิตของประชาชนอยู่นี่แล้วจ้า เพราะว่ามันจะมาแย่งแนวอยากแนวกินคาตีนคามือเลยอะจ้า เดี๋ยวนี้ก็กำลังเริ่มเป็นปัญหา แต่ก่อนหน้านั้นก็คิดว่ามันสวยงามเนาะ เลี้ยงไว้ เอาอาหารเอาหยังให้มันกิน พอมันหลายเกินไป มันก็กลายเป็นปัญหาคือว่า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากเนาะจ้าเนาะ ว่าสิมาถ่ายวิวแถบชายทะเลให้เพื่อนๆเบิ่งนำกัน กะคนมันหลายโพดจ้า ถ่ายไปทางใดก็ติดคนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอามันช่วงหน้าที่แบบว่าคนมันน้อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวสาวไทยสิพามาเที่ยวไอ้สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในเมืองบ่อใบ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อน แล้วก็เป็นหน้าเซเมสเตอร์ ช่วงวันหยุดการทำงานของคนที่นี่อะจ้ะ เขาก็สิพากันมาพักผ่อนหลาย ก็เลยบ่อยากถ่ายให้มันติดเขาเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายอยู่ไกล แต่ปานนั้นก็ยังแล่นพะวอเข้ามาอยากเข้ากล้องของข่อยอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้สาวไทยขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักหรือว่าชอบจังใดก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้สาวไทยไกลถิ่นด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ